นี่อยู่กับผม doctor ny gamer เช่นเคย วันนี้คงแปลกใจเพราะว่ามีเสียงเพลง เออ เพลงอะไรเอ่ย
ใส่ยังใส่ยังใส่ยัง
ใส่แล้ว
เพลงเรื่องวันพรุ่งนี้ครับ
ของดีเกมเมอร์เกมเมอร์ครับ เรื่องของวัน วันนี้เข้าเกมช้ามาก สวัสดีจะเข้ากับปีการ์ตูนในเกมไหน ไหนอะเอา
อาจจะมีเรื่องราวให้เราแยกทางกันวันใด
โอ้ไม่ต้องเอามาใกล้ใกล้งั้นก็ได้
เธอกับฉันจะจูงมือได้ไกลเท่าใด และไม่ร้ายอาจจะเกิดกับเรา
นี่คือเมือง
ทั้งสองคน
เอาเฮ้ย นี่ภูมิใจเสนอมิกาจู มีจูไหมครับ มีจูครับ ไม่รู้ใครตัดออกไปแล้ว
นี้ฉันมาทำเธอเสียใจ
ครับมิกาจู ถามว่ามีจูไหม
คนไม่ที่เธอว่าฉัน เรื่องร้ายอาจจะเกิด
เฮ้ย เฮ้ย อย่าค้างสิเว้ย ขา อาใส่บัตเตอร์ นี่ครับมีจูแล้ว มันไม่ตรงอะครับ ไม่ต้องตรงก็ได้ นี่คือตัวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือไลจู เมืองโปเกมอน เดี๋ยวทิ้งเลข ไอ ดี ไว้ใต้ล่างนะครับ บาย